ดูลีลาพี่ครับ นี่ครับเก๋าครับ น่าอร่อยร้านนี้ก็น่าอร่อยแน่นอน อันนี้อะไรครับผม หนูนาใช่ไหมเพื่อนๆนี่ดูหนูนาใครกินเป็นบ้าง นี่ มีขายรังนกด้วยอ่ะ สวัสดีสวีดับครับทุกคน วันนี้ผมจะพาไปเดินตลาดไหน ไปดูกันเลยดีกว่าครับผม ไปกันเลย เจอปลาแห้งเลยครับเข้ามาปุ๊บ ให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะขนมเบื้องยวนกำลังทอดเลย คนก็เยอะอยู่นะตลาดเนี้ย เดี๋ยวพาเดินดูต่อครับ โอ้ฝั่งนู้นมีเสื้อผ้าเยอะเลย เดี๋ยวผมจะค่อยเข้าไปตรงโน้น ของเยอะคนก็เยอะนะเนี่ย ดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ ของกิน เห็นไหมของเยอะนะคนคึกคักอยู่ เอาผมเข้าซอกนี้ก่อนดีกว่า ซอกนี้ก็ขายประมาณเครื่องมือ ประแจไขควงอะไรต่างๆ มีโมเดลรถด้วยนะของพี่ก็ ยังวางยังตั้งร้านอยู่เลย มีอะไรมั่งลองดูลองดู
3 10 บาทจากน้ำยาล้างจานสไลด์เลมอนเอสก็ขายกัน10 บาทชุดฟองน้ำประหยัดนะครับมีสกอตไบรท์เมอรี่ไบรท์หอยสเลด
ของ 10 บาท
แถมไปขายกันนะครับ10 บาทหาซื้อได้ที่นี่ที่เดียวฮะราคาประหยัดแบบนี้นี่อลูมิเนียม
เนี่ย ดูครับ แต่ไม่ใช่10 บาททั้งหมดนะ
สินค้าไปเชิญต่างๆให้พี่น้องได้มีโอกาสได้ซื้อกันนะครับ
อันนี้ 25บาท พวกนี้ 25 บาท
จะซื้อกันได้
อันนี้ลุงก็ขายปลา มีปลาหลายอย่างนี่ปลาอะไรครับลุง
กัดไอ้หม้อตัวเมีย
ลุงก็ขายปลากัดหม้อ ก็ขาย อาหาร นี่ ดูนี่ปลาอะไรครับผม
ปลาทอง
อ๋อปลาเงินปลาทองนะครับ นี่ปลาหางนกยูง เยอะเลย นี่ของลุงขายปลานะปลากัดหม้ออะไรพวกนี้ ยังวางของไม่หมดเลยครับ เดี๋ยวไปดูแถวนี้ต่อครับเพื่อนๆ ก็จะมีเสื้อผ้านะส่วนใหญ่นี่ โอ้หมวกใบละ20เองครับ หมวกก็สวยๆนะ ใช้ได้หมวกใช้ได้นะใบละ20ส่วนใหญ่นะจะเป็นเสื้อผ้าเนี่ยเสื้อผ้าออกกำลังกายเสื้อผ้าแบบ ตัวละ20ตัวละอะไรเนี่ยเสื้อผ้าราคาไม่แพง ตลาดลานวัดนะครับ ก็จะมีรองเท้า เดี๋ยวผมเดินอีกแถวนึงเดี๋ยวผมเดินแถวนี้สุดก่อน นี่มาดูปลา
ประเด็นแม่น้ำนะ
ไอ้นี่อะไรหอยอะไรครับเนี่ย อ๋อหอยเชอรี่ครับหอยเชอรี่แกะแล้ว โลละ100โอเคเดี๋ยวไปดูแถวนี้ต่อเพื่อนๆ นี่
มันใหม่มันใหม่อยากซื้อมันไม่มีก็จะเอา
ใบเตยใบเตย ให้ดูบรรยากาศเล็กๆน้อยๆ เสื้อกีฬาต่างๆ แถวนี้มีเสื้อขายเยอะเดี๋ยวผมไปดูตรงนู้น อันนี้จะเป็นของร้านนี้จะเป็นของใช้นะ เนี่ย ปั๊มลมอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยมีเครื่อง เลื่อยเล็กๆด้วย ประจงประแจ อย่างเงี้ยเนี่ย โอเคนะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นถุงเท้า ป้านั่งขายถุงเท้าเอ้านี่ผมเห็นอะไรอ่ะนะ เอ้ยนี่ ของแปลกมีขายรังนกด้วยอ่ะ ไอ้นี่รังนกนี่ขายไงอ่ะครับผม
ลังละ40 3ลัง100ครับ
อ๋อเอ้ยเอามาจากไหนเนี่ยรังนกของพี่เขา ผมไม่เคยเห็นอ่ะเดินตลาดมันมีรังนกครับรังนกธรรมชาติเลยนะเนี่ย
ใช่ก็สร้างเขาทำเขาเองเลยแหละ
เนี่ย รังนกกระจาบใช่ไหมแบบนี้ครับ
ใช่
รังนกกระจาบเพื่อนๆก็เห็นไหมครับเนี่ยรังนกกระจาบแบบ มันต่างกันนะเนี่ยเห็นไหมรังนี้ยาวรังนี้สั้นอะไรอย่างเงี้ย โอ้วิธีทำเขา แล้วก็เอาไป ให้นกอะไรอยู่อะครับผม
ก็พวกนกกระจิบนกกระจาบนกตัวเล็กๆอยู่ไง
ไปแขวนตามต้นไม้เหรอ
ต้นไม้หรือบ้านเราอะไรพวกนี้อ่ะ
อ๋อ โอ้เพื่อนๆเนี่ยสวยเลยอ่ะนั่นเนี่ยดูโอ้โหดูมันทำรังเนี่ยหนาแน่นมากเลยอ่ะนี่ธรรมชาติจริง
ฝนตกน้ำไม่มีเข้าอ่ะ
ธรรมชาติจริงๆนะเนี่ยรังนกเนี่ย กูทำเก่งว่ะ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปต่อนะ ตรงนี้ก็มี เสื้อแบบใส่สงกรานต์ได้เปล่าเนี่ยเสื้อพวกนี้ <laughs> มีผ้าถุงอะไรอย่างนี้ด้วย คือคน ชาวบ้านแถวนี้จริงๆอ่ะที่เขามาเดินกันเนี่ยโอ้ฝั่งนู้นไปมีเยอะเลยครับเพื่อนๆแต่จะเป็น เสื้อผ้าซะเยอะ เดี๋ยวผมเดิน ซอยตรงนี้ไปก่อนดีกว่า เนี่ยดูบรรยากาศนะ ผมมาเจอเครื่องมือช่างแล้วเพื่อนๆเนี่ย เยอะเลยมีแทบทุกอย่างเลยของพี่เขา ตรงนี้ เป็นหลังตลาดแล้วนะ เดินให้สุดครับเดินให้สุด เสื้อผ้าล้วนๆโอเคครับ ไปต่อเพื่อนๆ ดู หมูปิ้ง นี่นะมีกล้วยทอดกำลังทอดเลย นี่กำลังลงทอดสดๆเลย กล้วยทอดให้ดูบรรยากาศกลับไป นะคนก็เยอะนะดูแม่ค้าก็เยอะเลย ของเยอะของเยอะ ตรงนี้ติดทองนะ มีทองด้วย สุดแค่นี้ นี่ก็ขนมแบบไทยๆ ไปต่อครับเพื่อนๆอย่าลืมติดตามช่องนทีพาเที่ยวให้ผมด้วยนะครับผมจะขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวผมเดินทางนี้ ผมเดินเลี้ยวซ้ายไป โจ๊กมีโจ๊ก ไปทางนี้ ถุงเท้าต่างๆเยอะเลย กุ้ง
พิเศษคุณเข้ามาเลือกในซอง
ตัวใหญ่นะกุ้งเขา
ค่ะตัวนี้หนาพิเศษนะยี่ห้อเดียวกันค่ะ นี่ค่ะยี่ห้อจะปักไว้หมด
กิโลกรัมละเท่านี้เท่านี้นะดูเลยครับแต่กุ้งก็สดมากเลย โอ้ขายกุ้งล้วนๆสดมากๆกุ้ง มีกุ้งปลาหมึก ต่างๆสดมาก เลือกซื้อกันได้มีหอยด้วยมีหอย ปลาหมึกหอยแครงก็มี ปลานี่ปลาอะไรวะเนี่ย หัวปลา ให้ดูบรรยากาศร้านนี้ ขายของสด หนุ่มๆขายกันอยู่ ผลไม้นะองุ่น ไร้เม็ด น่ากินอ่ะ สีน่ากินมาก โอ้โหดู เม็ดยาวเลย หมูข้าวเหนียว ดูต่อดูต่อ ค่อนข้างที่จะกว้างเลยตลาด คือคักดี
ถ้ามันไม่ได้เราก็ไม่ได้นะมันได้
กลับมาฝั่งนี้ กลับมาฝั่งนี้
ขอบคุณนะคะ
ปลาสลิด
ปลาลิดสวยนะคะ
สลิดบางบ่อ
220ทุกกระด้งเลยนะพี่
220ทุกกระด้ง ปลาสด ไปต่อไปต่อเดินดูเรื่อยๆ ผลไม้ต่างๆฝั่งนี้ก็ผักต่างๆน่ามาเดินนะเพื่อนๆนะ อยู่ในลานวัดเลย ดู คนคึกคัก ใครชอบกินปลาแห้งกองเอาก็ขายเป็นกองกองเนี่ยกองละ50กองละ100ปลาสลิด ปลาหมึกเป็นถุงก็มี
ครับเธอเลยมาเลยที่นู้นเลย ได้จ้า ได้จ้าได้จ้า ลูกค้าดูได้นะครับ
ผลไม้ต่างๆ อันนี้ขายปลาทูเค็ม ปลาทูเค็มก็ทอดเรียบร้อยแล้ว
ดูได้นะครับ
ก็ทอดเรียบร้อยแล้ว
มันครับ
นะ
ครับ สดๆใหม่ๆเลย
ปลาทูมันปลาโอทอดเรียบร้อย ไม่ต้องไปทอดอีก หมดแล้วครับตรงนี้หมดแล้วผมต้องเดิน ย้อนกลับแถวเดิมแล้ว ให้ดูพระแผงหนึ่ง เพื่อนๆดูพระ ให้ดูพระหนึ่งแผง แต่ผมไม่รู้จักแล้วครับพระอะไร มีพญาครุฑ ตะกรุดต่างๆ พระสวยพระสวย แต่ผมไม่รู้จักชื่อพระพวกนี้ ไปต่อเพื่อนๆไปต่อ ปาตังโกซาเปากำลังทำเลย ร้านพี่ก็มีขายกาแฟด้วย พี่ก็หน่อย ดูลีลาพี่ครับ นี่ครับเก๋าครับ น่าอร่อยร้านนี้ก็น่าอร่อยแน่นอน นี่ดูลีลาก่อน โอ้อร่อยชัวร์เลยอย่างนี้ ประสบการณ์เพียบดูแล้ว นี่ดูโอ้โห ขนาดใส่น้ำร้อนน่ะ โอ้โหบีบนมสด ดูพี่เขาให้จบกัน แก้วนี้ ดู เป็นไงเพื่อนๆลีลา เยี่ยมเลย <laughs> เรียบร้อยครับสองแก้ว
Wow.
ฟองโกซาเปาก็น่ากินนะนี่นี่ โอ้ลีลาพี่ก็เด็ดจริงๆ โอ้โหเด็ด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  เอาละคนเริ่มเยอะแล้วตรงนี้ โอเคเพื่อนๆไปต่อเลยครับ ผมเดินโซนของสดหน่อย โซนของสดนิดนึง มีหมูมีไก่หมูบด กระดูกหมู ต้องเดินโซนนี้นิดนึงให้ครบทุกโซน กิโลละเท่านี้เท่านี้ดูเลยนะขาหมู โอ้นี่พริกแห้งพริกแห้งเม็ดใหญ่มาก เดินดูตรงนี้นิดนึง หอมกระเทียมผักต่างๆเลยตรงนี้โซนผักโซน ของสด ให้ดูเรื่อยๆ โอ้ฝรั่ง ให้ดูฝรั่ง รออะไรฝรั่งโอ้โหไม่ใช่คนละฝรั่ง ฝรั่งน่ากินมาก ตาน้ำข้าวมาเลยฝรั่งเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ตรงนี้ประมาณนี้ครับโอ้มาเจอ ปลาสดอีกแล้วปลาตะเพียนตัวใหญ่มาก อันนี้ธรรมชาติหรือเลี้ยงครับเนี่ย โอ้โหนี่ธรรมชาติตัวโคตรใหญ่เลยเพื่อนๆ ปลาตะเพียนนะ โอ้ร้านพี่ก็ตัวใหญ่ๆมากเลยอ่ะ โอ้แม่น้ำแม่น้ำอย่างดีเลยหอย เนี่ย เออร้านพี่ก็ตัวใหญ่นะ ให้ดูร้านพี่เขาอีกที ประมาณนี้ นี่ดอกอันนี้น่ากินนะเพื่อนๆเนี่ยดูสดมากเลยอ่ะ เออ ผมชอบนะดอกอันนี้ไปผัดหน่อย อร่อยครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูนี่หากินยากครับ กั้งตัวนี้กั้งเขาเรียกกั้งเลย กั้ง โอ้โห ดู เพื่อนๆเคยเห็นไหมกั้ง กินอร่อยนะครับเนี่ย กิโลละ200เขาบอกกิโลละ200โอ้โหน่ากินมากกั้ง ร้านพี่ก็มีไม่ใช่กั้งเรียนนะ หอยก็มี กุ้งหอยปูปลาร้านพี่เขา อันนี้ปูเค็มแน่เลย มะปรางครับน้ำมะปรางช่วงนี้มะปรางเยอะเลย โอ้นี่มีทุเรียนด้วย ขีดละ69แบบนี้ขายไงอะครับ อ๋อช่างใช่ไหมไม่ใช่ อ๋อครับผม ก็กินง่ายนะเนี่ยซื้อปุ๊บกินได้เลย ก็ดีนะทุเรียนงี้ ขีดละ69อันนี้หมอนทอง ขีดละ75นี่ให้ดู ซื้อปุ๊บคือกินได้เลยอ่ะเพื่อนๆไม่ต้องไปแกะไม่ต้องไปอะไรนะมีที่จับด้วย โอเคเลยนะ หอมมากเลยยืนตรงนี้หอมทุเรียนมากๆเลย <laughs> ไปต่อครับ หมูปิ้ง10 บาทตรงนี้ไม้โคตรใหญ่เลย10 บาท ไม้ใหญ่ไม้ใหญ่หมูปิ้งไก่ปิ้งก็มี ให้ดูแม่ค้าหน่อย ปลาร้านนี้ก็ตัวใหญ่มากๆนะครับดู เพื่อนๆ ปลานิลปลาดุก มีหอยก็มีนะ หอยจุ๊บหอยจุ๊บ โอ้นี่ปลา อันนี้ปลาหมอใช่ไหมครับเนี่ย โอ้ปลาหมอ ตัวใหญ่มากปลาหมอ โอ้โหดูเพื่อนๆ โอ้ปลาหมอตัวใหญ่มาก ส่วนใหญ่เห็นตัวเล็กๆนะแต่ร้านนี้ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวผมให้ดูร้านนี้ อันนี้อะไรครับผม หนูนาใช่ไหม เพื่อนๆนี่ดูหนูนาใครกินเป็นบ้าง ร้านพี่ก็มีหนูนาด้วย โอ้ อันนี้ครับ ปลากระทิงโอ้นี่ ผมเพิ่งเคยเห็นปลากระทิงนะเนี่ย โอ้นึกว่า ลายๆนึกว่างูเมื่อกี้นี่ปลากระทิงนะเพื่อนๆ ดู หนูนาปลากระทิง นึกว่าปลากระทิงนึกว่างูเมื่อกี้ดูเผินๆไปต่อครับไปต่อ โอเคนะเพื่อนๆคลิปนี้ ก็ขอแค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวคลิปหน้าผมพาไปเดินตลาดไหนก็ ติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องนทีพาเที่ยวให้ผมด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม มีขายกุ้งขายหอยปูปลา โอเคนะครับ